จะกินขนมปังของน้องมี่เมื่อวานน้องมี่ทำเอามาให้ขนมปังฟักทองเหมือนโอ้กระจุมมากแนนซี่บอกชอบมากกว่าด้วยเพราะว่ามันนิ่มกว่าและนี่ชิโอปังอบทีละอันก่อนเพราะได้พังมันจะได้พังแค่อันเดียว นี่เดี๋ยวจะกินให้หมดเลยทุกอย่าง อย่าอบกันนะ ได้มาแล้วแต่ว่าชิโอปังมันยังไม่ค่อยกรอบก็เลยเอานี้มากินก่อนนี่อบกรอบๆเลย ดีมาก เหมือนโอ้กระจุกอ่ะ อร่อยเป็นคนชอบกินขนมปังแต่กินได้เยอะ แมวธัญพืชอ่ะ น้องมี่ทำขนมอร่อยมาก ตอนนี้เริ่มทำแบบอร่อยขึ้นเยอะทุกอย่างเลยอ่ะตอนนี้อร่อยมากแล้วก็โอปัง อร่อยทุกอันเลยอร่อยมากชอบไปอบกรอบๆแบบไม่กรอบก็จะนุ่มๆ แบบก็จุ๋ยงั้นแต่ว่าชอบเอาไปอบ หนูไปเอาชิโอปัง ถ้าใครแบบไม่ชอบกรอบก็กินแบบนุ่มๆ จะไม่ได้เน้นไปทางกรอบอร่อย แต่ต้องดูด้วยนะเดี๋ยวมันจะกรอบ แป๊บเดียวไงเดี๋ยวมันจะกรอบเยอะต้องรีบไปเอาออกมาก่อนนี่เห็นไหมขนาดนี้ยังแบบ เริ่มจะกรอบแล้วเดี๋ยวไม่ได้ชี้ออกปัง สวยไหม หอมเนย อร่อยอ่ะ แต่ยังไม่กรอบมากเดี๋ยวรออีกอันให้เอากรอบเยอะๆอันนี้กลัวไหมอ่ะถ้าไม่กรอบจะรู้สึกไม่ค่อยอร่อยอันนี้อร่อยแต่ข้างล่างแบบ สับเนยประมาณนึงไม่ได้แบบเยิ้มเกินหอมได้ เค็มได้ดีอ่ะ แบบอบกรอบ กินขนมปังได้เยอะแบบมาก อร่อย คนหาว่าซาแบบผอมๆนึกว่าไม่กินฝันไปเถอะฉันกินเยอะไม่ได้ลดนี่เดี๋ยวไปอบเพิ่ม ของผมก็กรอบนิดนึง น้องมี่ทำอร่อยมาก ทุกอย่างเลยอ่ะ อันนี้รอบที่แล้วก็อร่อยรอบนี้อร่อยกว่าเยอะ มันจะกรอบแค่ผิวๆ เดี๋ยวไปดูก่อนนะ กี่แผ่นแล้วถามลูกค้าก่อน มันกรอบยากมากเลยบอกแกไปดูมามันก็ยังไม่กรอบอยู่ดี อยากได้กรอบๆมาแล้วจ้ะอันนี้อบแบบเยอะหน่อยและอันนี้ก็เริ่มกรอบเยอะ นี่แบบอบเยอะมากแล้วนะมันก็จะกรอบได้ประมาณนึงน่าจะกรอบไม่ได้เยอะจะเป็นสูตรของเขา จะกรอบได้ประมาณนี้เพราะให้มากกว่านี้เราจะไม่เพราะเหมือนมันได้เท่านี้เหมือนสูตรมันเป็นแบบที่จะไม่ได้ให้มันกรอบเยอะ เหมือนเรา CBA นั่นไหนมันกรอบได้เท่านี้ กรอบกว่านี้ต้องไหมวะลองกรอบกว่านี้อันนึงไหม จะไม่เสียดายอ่ะ หอมเนย แล้วก็แบบ นุ่มนุ่มมันคืนตัวเนี่ย จับมันกรอบนะกัดแล้วนุ่ม กินอีกเอาแล้วแต่ว่าคนอื่นนะกินแบบแค่ได้อันเดียวก็อิ่มละอันนี้กี่อันละพูด อร่อย เอามาแล้วมันยังไม่กรอบเลยเดี๋ยวค่อยเอาไปอบใหม่กินนี้ก่อน มันกรอบยากจังเลยแสดงว่ามันต้องเป็นสูตรที่มันไม่กรอบ แต่มันคืออร่อย เดี๋ยวไปอบเพิ่มพอไปอบมาแล้วแล้วแบบเย็นอ่ะเหมือนเย็นมันกรอบขึ้นแสดงงงมาก แต่ตอนที่แบบอุ่นๆร้อนๆอ่ะมันไม่กรอบทิ้งไว้มันเย็นหน่อยมันกรอบ อร่อย พอกรอบแล้วอร่อยชอบแต่ต้องให้มันเย็นเลยแล้วมันจะได้กรอบ พอเย็นกรอบๆซะงั้น กี่ชิ้นแล้วเนี่ย3 ชิ้นและขนมปังฟักทองอีก ขนมปังฟักทองเหลืออีก1 ชิ้นแต่เหมือนแบบถ้ากินหมดอันเนี้ยมันน่าจะอิ่มนะ ไม่รู้ว่าชิ้นสุดท้ายจะได้ไหม หมดแล้วข้าวเหนียวนี่อร่อยมาก สุด